สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับ วันนี้เราก็อยู่อยู่กันใน Game Overwatch นะครับ ทุยไม่ใช่นะครับผม เราก็อยู่ใน Game Ragnarok นะครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่ Clock Tower ชั้น สาม นะครับ เป็นชั้นที่ค่อนข้างคนชุกชุมพอสมควรนะครับ ดูได้จากปริมาณคนนะครับผม ชั้นนี้มันมีดีอะไรใช่ไหมครับ ชั้นนี้ก็มีนี่ครับ มี Alarm นะครับ monster ตัวเดียว ไม่ตัวเดียวแหละ หลายตัวนะครับ เป็นหนึ่งในไม่กี่ตัวที่ drop Clip Slot นะครับผม ก็เป็นไอเทมเครื่องประดับที่ทุกคนอยากใส่กันนะครับ เนื่องด้วยน้ำหนักมันเบากว่าเข็มขัดมากๆนะครับผมก็เลยเป็นที่นิยมของ อ่าพวกสายเวทนะครับ อย่างพีทวิฮันอะไรพวกนี้นะครับผมชอบใส่ Clip มากกว่านะครับ มีพวก บี เอส เนี่ยแหละครับ ชอบใส่เข็มขัดนะครับผม ก็ ก็อย่างที่บอกนะครับว่ามันเป็นที่ที่มี Alarm นะครับ Alarm เนี่ยมันมีไม่กี่ที่หรอกนะฮะ ก็เลย คนเยอะนิดนึงนะครับผม ก็ คนที่อ่า บี เอส ที่จะมาเก็บเลเวลที่นี่นะครับ ก็แนะนำว่าซัก สาย Agi ก็สักเจ็ดสิบ ห้าขึ้นไปนะครับผม กำลังสบายนะครับผมก็ไม่เดือดร้อนมากนะ ก็ อาวุธอาวุธนะครับอาวุธเน้นๆหน่อยนะครับ ก็เป็นถ้าใครหาสองไข่ปิโกะได้นะครับปิโกปิโกเอกนะครับผมก็ใส่เป็นขวาสองปิโกปิโกเอก็ได้นะครับ หรือถ้าใครหาไม่ได้จริงๆแบบผมนะครับ ก็ เอาง่ายๆไปนะครับสองเหมืองนะครับ เนื่องจาก Alarm เป็นขนาดกลางนะครับผม ก็เอาเหมืองไปตีมันก็แรงอยู่นะฮะ อ่าจะเห็นว่า นี่ครับก็ตีประมาณหลักพันนิดๆนะฮะพันหนึ่งพันสองครับเบิ้ลไปนะฮะ ก็อ่าอุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ก็คือหมวกอะไรก็ได้นะไม่ต้องหมวกงูก็ได้นะครับ ไม่ต้อง อ่า ลงทุนขนาดนั้นนะครับผมก็คือเป็นหมวกอะไรก็ได้นะครับ อ่าแต่ถ้าเป็นหมวกงูก็จะดีนะครับ จะได้ตีเบิ้ลได้นะครับ ก็ใส่การ์ด Deviruchi นะครับ เพื่อการตาบอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนื่องจาก Alarm เนี่ยเอะอะพี่เกมแม่งตีตาบอดใส่ตลอดเลยนะฮะ คือถ้าถอดปุ๊บเนี่ย แป๊บเดียว skill ตาบอดใส่ตัวทันทีนะครับ Alarm เนี่ย ตัวดีเลยนะครับ ก็ ก็คือถ้าคุณใส่ตาบอดเนี่ยอ่าใส่จิโดยเฉพาะใส่จินะ มันจะเวลาตาบอดเนี่ยมันจะลดค่าฟรีใช่ไหมครับ แล้วเราก็จะหลบ monster ไม่พ้นครับ หลบไม่พ้นไม่เท่าไหร่ตีไม่โดนอีกต่างหากนะครับ เรียกว่าค่าทั้งค่าฟรีค่าฮิตเนี่ยหายไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม มันก็ทำให้เราเปลืองเปลืองค่าปั๊มค่ายาโดยใช้เหตุนะครับผม ก็ ถ้าใครอยากจะมาเก็บเลเวล Alarm แบบสบายๆนะครับ ก็ไปหาการ์ด Deviruchi มาใส่นะครับ หรือไม่ก็อีกทางหนึ่งก็คือพก Green Potion มาเยอะๆนะครับผม Green Potion เนี่ย มันจะแก้อาการผิดปกติได้บางอย่างนะครับ อย่างติดพิษ ติดใบ ติดตาบอด ติดชาออสเนี่ย Chaos เนี่ย มันก็จะช่วยรักษาให้นะครับ ก็กดกระดกเข้าไปนะครับหนึ่งทีนะครับ เป็นขวัญกำลังใจนะครับผม อ่าจะเห็นว่ามอนก็เยอะพอสมควรนะครับผม ก็ตีได้เรื่อยๆนะครับผมก็ลุ้น Clip ไปนะฮะ อ่า เวลาเก็บเลเวลผมนี่ไม่กด power maximize อยู่แล้วนะครับ เอช พี ไม่พอแน่นอนนะครับ ถ้ากดนะฮะ คนที่จะกดได้ตลอดเวลาก็คือคนที่ใส่การ์ดเซตพ่อค้านะครับผม มันจะรี เอช พี ทันนะครับ ได้โอลิด้วยนะครับ โอ้ถือว่าเป็นบุญนะครับ ปกตินี่นานๆทีถึงจะได้นะครับ อันนี้มาแป๊บเดียวได้เลยนะฮะ ก็คือปกติผมเก็บเนี่ยไม่กด power maximize อยู่แล้วนะครับ อ่า มีชั้นนี้นะครับ กด power perfection ด้วยนะครับ เนื่องจากมันเป็นขนาดกลางนะครับ เราอยากตีให้มันเข้าเต็มๆนะครับ ก็กด power perfection นะครับ เอช พี ปกติจะรีทันนะสำหรับผมนะครับผมมันจะรีทันพอดีเลยนะครับ ถ้าไม่ลากแล้วเอารถเข็นฟาดนะ ก็คือกด skill buff ปกติเนี่ยรีทันแน่นอนนะครับ เอช พี เกือบจะเต็มหลอดนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้อะไรหรอกครับ มันตีเรื่อยๆครับผมไม่ได้ลากบ่อยอะไรขนาดนั้นนะฮะ ก็ถือว่าเป็นที่ที่อยู่ได้ เอาจริงๆมันก็อยู่ได้ยัน เก้าสิบเก้า นะ ถ้าไม่เบื่อซะก่อนนะครับผมก็ เจ็ดสิบห้า แล้วก็ยิงยาวไปเลยนะครับผมชิวๆนะครับผม อ่า ของก็ไม่ต้องโหดนะครับ อ่า อันนี้มันอาจจะดูเถื่อนหน่อยนะครับ มีแมนเลนะครับ แต่ที่จริงใส่เสื้อกล้ามเกงในก็ได้นะครับ ก็คือ คือตัวผมมันหลบพ้นแล้วไง ไม่ต้องใส่เสื้อกล้ามกางเกงในก็ได้นะครับ เอ เอส พี ดี ลดไปนิดนึงไม่เป็นไรครับ ยอมรับได้นะครับ แต่ขอโดนเบาๆนะครับผมก็เลยไปหยิบ อ่า แมนเลมาใส่แทนนะครับ คือถ้าใส่เสื้อกล้ามเกงในเนี่ย อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูนะครับ ปึ๊บปึ๊บ อ่า เอส พี ดี ผมจะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ นะครับผม แล้วก็จะมีฟรีเพิ่มขึ้นมาอีก สิบห้า นะครับผม แต่ถึงยังไงตอนนี้ผมก็หลบได้ค่อนข้างจะเรียกว่าพ้นแล้วนะฮะ ก็เลยไปหยิบของที่เพิ่มพลังป้องกันมาดีกว่านะครับผมจะได้กดยาให้น้อยลงนะครับ ประหยัดค่ายาขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะ ถือว่า save money นะครับผม แล้วก็กันตายด้วยนะครับ เป็น chainmail ปูป้านะครับผม เนื่องด้วยอาการวูบเกิดได้กับทุกคนนะครับ ดูแลชีวิตของท่านให้ดีนะฮะ อ้าวนี่ไงครับ บางทีมันก็มี skill นะครับ เอะอะตุ๊บเดียว สองพัน ก็มีนะครับผมก็ระวังไว้ด้วยนะฮะ ที่นี่ใช่ไหมครับ มี rare อะไรนะครับผม rare ก็ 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 ก็ทำไมเก็บกะโหลกไม่ได้กะโหลกอยู่ชั้น ชั้นบนนะครับผมโชคดีที่เป็นแค่กะโหลกนะครับ เป็น Clip นี่ต้องรีบวิ่งนะฮะ คือ ห่างกันนิดเดียวแม่งเด้งขึ้นไปชั้นบนเฉยเลยนะฮะ อ่ะ กลับมาที่เรื่องของเรานะครับผม ก็ชั้นนี้มีอะไรดีครับ ก็อย่างที่บอกครับ Clip สล็อตนะครับ ก็ใครได้ไปก็สบายตัวนะครับ ก็ไหลเป็น M นะครับ ราคาเนี่ยเป็น M อยู่เหมือนกันนะฮะ แล้วก็รองลงมาก็คือโอลินะครับ โอลิดิคอนอันใหญ่นะครับ ที่ผมได้เมื่อกี้เนี่ยแหละฮะ นี่ครับ โอลิดิคอนอันใหญ่นะครับผม อ่า จะเห็นว่ามากันได้หลากหลายอาชีพนะครับผม อี เอ็กซ์ พี มันค่อนข้างจะดีนะ ผม เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เดี๋ยวไปตีให้ เดี๋ยวหา หาตัวก่อนนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า นี่ครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า อี เอ็กซ์ พี เท่าไหร่นะครับผม อ่าตัวนี้ อี พี สามพันเก้าร้อย นะครับผมก็ราวๆ สี่พัน นะครับตีง่ายๆไปเลยนะฮะ ก็ อี พี ตัวละ สี่พัน นะครับก็เก็บชิวๆไปได้เลยนะครับผมก็ถือว่า อี เอ็กซ์ พี ใช้ได้ของ drop ดีนะครับถ้าใครดวงดีกด อ่ามาเก็บเลเวลแล้วได้ Clip ไปติดมือสักนิดสักหน่อยเนี่ยก็ถือว่ากำไรมหาศาลนะครับ คือผมอยู่ที่เนี่ยไม่ค่อยได้ปั๊มหรอกครับเนี่ยเอาเอาปลามาร้อยสองร้อยสามร้อยอันเนี่ย ไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับนานๆจะได้กดสักทีหนึ่งนะฮะผม คือเลเวลมันก็สูงพอสมควรแล้วแหละแปดสิบสามเนี่ยมันก็เลยดูเหมือนหลบได้อยู่แล้วนะฮะ มันก็เลยสบายนะครับผม ยิ่งถ้าใครแบบ กด Agi หนักๆกว่าผมเนี่ยผม Agi แค่แปดสิบนะครับก็ อ่าหลบได้พอสมควรแล้วนะครับที่เลเวลเท่านี้นะ โอเคครับก็อ่าอยากจะมาลองก็มาลองได้นะครับที่อ่า Clock Tower ชั้นสามนะครับก็เดินขึ้นมานะครับ ถ้าใครมาไม่ถูกก็ลองไปหา Clip ที่ผมพามา Clock Tower นะครับผม อ่าเดินไม่เดินไม่ยากจริงๆนะครับก็คือเดิน เข้ามาจากนากาใช่ไหมครับปุ๊บเลี้ยวขวานิดนึงแล้วก็ตรงขึ้นไปนะครับจะ warp ขึ้นไปชั้นสองนะครับ แล้วก็หาทางเดินขึ้นมาด้านบนกลางให้ได้นะครับนั่นแหละครับคือทางขึ้นชั้นสามนะครับผม โอเคครับก็คลิปนี้เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับอ๋ออัปเดต status ของผมตอนนี้ก่อนนะครับเลเวลแปดสิบสามนะ ตอนนี้ก็ Agi หยุดแล้วนะครับ Agi เนี่ยจะไว้แค่นี้แหละแปดสิบนะครับผม แล้วก็ Dex สามสิบแปดนะครับผม แล้วก็มี มี Luk นิดนึงนะครับคือ point มันเหลือนะครับตอนเก้าสิบเก้ามันเหลือผมก็คำคำนวณมาแล้วนะว่ามันเหลือเท่านี้นะครับก็ไปอัพ Luk ก่อนนะครับเพื่อจะเอา Attack นะครับผมตอนนี้กำลัง อ่าอัพ Strength อยู่นะครับก็คือกะอัพ Strength ยาวๆเลยนะครับผมจน นู่นนะถึงแปดสิบนู่นเนี่ย ถึง Strength แปดสิบนะครับแล้วค่อยไปอัพ Vit นะครับผม ผมกะไว้ว่าจะ Vit ประมาณห้าสิบนะ ถ้าจำไม่ผิดนะมันจะ Vit ห้าสิบนะครับถ้าอัพอย่างเงี้ย อ่า ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ก็ใครอยากเล่น อ่า Agi สาย Agi นะครับ Battle อ่า Blacksmith สาย Agi นะครับก็ลองมาดูได้นะครับ เก็บเลเวลค่อนข้างง่ายนะถ้ามาหลังเจ็ดสิบห้าไปนะครับถ้ามาก่อนอาจจะลำบากนิดนึงปั๊มเปลืองนะครับผม ก็ Game นี้มันเป็น Game ถึง ความเหมาะสมนะครับก็คือถ้าเลเวลคุณเหมาะฟรีคุณได้อะไรอย่างเงี้ยคุณก็ชิลไปนะครับอย่างผมเนี่ยตอนนี้ชิลมากนะครับเลือดแทบไม่ต้องปั๊มอะไรเท่าไหร่เลยนะครับนานๆทีนะครับ ก็เอาที่มันสบายเรานะฮะไม่ต้องไปฝืนมากนะครับเปลืองยานะครับยาแพงเดี๋ยวนี้นะครับผมโอเคครับก็อย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้เข้าในฟีดของ YouTube นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ